ครั้นถึงพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ขณะนั้นกรุงธนบุรีมีอายุได้ สิบห้า ปี พระยาสรรค์กับพวกได้ก่อกบฏ สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ซึ่งขณะนั้นไปทำศึกกับเขมร จึงกลับมายังกรุงธนบุรี ดำริว่าเหตุแห่งกบฏคือพระเจ้าแผ่นดินองค์ก่อน สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกได้พิพากษาโทษอดีตพระเจ้าตากดังความว่า ตัวเป็นเจ้าแผ่นดินใช้เราไปกระทำสงครามได้รับความลำบากกินเหงื่อต่างน้ำเราก็อุตสาหะกระทำศึกมิได้อาลัยแก่ชีวิตคิดแต่จะทำนุบำรุงแผ่นดินให้สิ้นเสี้ยนหนามจะให้สมณะพราหมณาจารย์และไพร่ฟ้าประชากรอยู่เย็นเป็นสุขสิ้นด้วยกันก็เหตุไฉนอยู่ภายหลังตัวจึงเอาบุตรภรรยาเรามาจองจำทำโทษแล้วโบยตีภิกษุสงฆ์และลงโทษแก่ข้าราชการและอาณาประชาราษฎร์เร่งเอาทรัพย์สินโดยพละการด้วยหาความผิดมิได้กระทำให้แผ่นดินเดือดร้อนทุกเส้นยาทางพระพุทธศาสนาก็เสื่อมทรุดเศร้าหมองดุจเมืองมิจฉาทิฏฐิฉะนี้เมื่อเห็นว่าความไม่สงบของบ้านเมืองเกิดจากสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมีพระสติวิปลาสจึงให้นำไปสำเร็จโทษด้วยการตัดพระเศียรณป้อมวิชัยประสิทธิ์แล้วฝังพระบรมศพที่วัดบางยี่เรือใต้วงเล็บวัดอินทารามวรวิหารเมื่อวันที่หกเมษายนพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เสด็จสวรรคตขณะมีพระชนมพรรษาได้สี่สิบแปดพรรษาสิริรวมครองราชย์ได้สิบห้าปีและถือเป็นจุดสิ้นสุดของกรุงธนบุรีจากนั้นจึงได้สืบสวนความผิดของผู้ก่อกบฏแล้วตัดสินให้นำพระยาสรรค์กับพวกไปประหารชีวิตในเวลาต่อมา